สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะก็กลับมาอีกแล้วเนาะ ช่วงหลายวันนี้อาจารย์ไม่ค่อยสบายนะคะ ไมเกรนกำเริบปวดหัว เท้าทิ้ง <laughs> นะคะก็ไม่ค่อยสบายเนาะก็เลยมาช้านิดนึงหวังว่าทุกคนคงไม่ว่ากันเนาะนะคะประมาณนั้น นะคะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชา24ทรหัส7ตัว9ฐานรายโหงวเฮ้งนะคะแล้วก็ไพ่ออราเคิลต่างๆเนาะแล้วก็ วิชาที่ต้องพูดก็คือวิชาดาวนำโชคเลยนะคะเป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจนะคะและเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของอาจารย์ต่ายอย่างมากมายไก่กองเลยนะคะก็ด้วยวิชานี้ใครอยากเรียนก็ขอเชิญได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น สูตรหนึ่งนะคะ ก็ในสูตรหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะเป็นการ รวบรวมเอาเคล็ดลับกลวิธีวิธีต่างๆนะคะในการวิเคราะห์ตัวเลขออกมาบอกได้เลยว่าแม่นยำใช่เลยนะคะจะประมาณนั้นนะคะเรามาดูผลงานกันดีกว่าว่าผลงานของเราเป็นยังไงอ้อลืมบอกไปค่ะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของปี69ออกแล้วนะคะใครอยากได้เข้ามาจับจองได้เลยนะคะในราคามูลค่า 2,999 บาทนะคะ เรามาดูผลงานกันเมื่องวดของวันที่1พฤศจิกายนเนาะอาจารย์ให้เด่น8กับเด่น7นะคะหวยออก7887นั่นเองนะคะแล้วก็3ตัวล่าง690ตรงๆเลยนะคะ เยี่ยงนั้นเลยเนาะ ดูใกล้ๆค่ะ นะคะใครอยากได้แบบนี้อยากได้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อก็เข้ามาได้เลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้ยังไงคะหมายเลขนี้ค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะสามารถติดต่อหรือติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยเนาะนะคะประมาณนี้ <coughs> แล้วก็มาดูผลงานของเก่าๆกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะ นะคะก็เรามาดูในตำแหน่งของเลขพ่วงเพชรก่อนละกันเนาะนะคะใกล้มือนะคะเลขพ่วงเพชรนะคะอาจารย์บอกว่า8อะไร8 7นี่8 7พูดอย่างนี้จริงไหมจริงค่ะไม่เชื่อถอยคลิปไปดูได้นะคะ8 7แล้วอาจารย์พูดเสมอนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันก็เป็น9 8นะคะอย่างนี้เนาะ9 8ได้เหมือนกันนะคะ ขออนุญาตวางละ ต่อไปเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะ เลขเด็ดตาทิพย์เนาะ เดี๋ยวขอกลับลำก่อน6กับ9ตัวเดียวกันนะคะอาจารย์ขออนุญาตกลับลำเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะพอดีเอาไปถ่ายรูปแล้วก็ลืมกลับนะคะ8อะไร8 9 9 8นั่นเองค่ะนะจ๊ะ เนาะนะคะ แล้วก็มา เลข วิ่งเงินล้านนะคะรอบนี้พลาดนะคะ น้องไม่เข้าเลยนะคะต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ต่อไปค่ะ มันค่อนข้างจะหลุดน้อยอะค่ะนะคะก็มีหลุดมากเป็นเรื่องธรรมดาเนอะนะคะแล้วก็เลขงวด นะคะต้องบอกเลยว่าเลขงวดนี้ หลายสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเลขที่น่ากังวลใจนะคะเพราะว่าเบิ้ลหาม4งวดติดเลยนะคะก็จะได้แก่646 978อันนี้เป็นเลขเรียงเนาะนะคะแล้วก็696แล้วก็898แบบติดต่อกันมาเลยตึ้งตึ้งตึ้งซึ่งเป็นเลขสูงมากๆนะคะอาจารย์ว่าเลยเนาะนะคะแล้วยิ่งพอเป็นมีเลขดังเข้ามาค่ะนะคะของอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะ ซึ่งมันก็ไปตรงกับเลขของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวด้วย นะคะคือเลข5กับ6เนาะเลขดังมากๆพอดังมากๆมันก็เลยลวกตุ๊บนะคะเพราะมันเป็นเลขเขาเรียกว่า อะไรนะพลัง อำนาจลึกลับ <laughs> นะคะก็เลยล่วงตุ๊บไม่เป็นไรค่ะมันมีผิดมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเลขอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวหลุดนะคะแล้วก็พอเราได้เลขมาแล้วนะคะ อาจารย์ว่างวดนี้ไม่น่าเบิ้ลหามแล้วอะถ้าเบิ้ลหามก็น่าเกลียดเกินไปละ4งวดติดเลยอะน่าเกลียดอะ <laughs> น่าเกลียดอะ <laughs> เนาะประมาณนั้นพอเราได้ดาวเด่นมาแล้วใช่ไหมคะอันนี้ของอาจารย์เป็นสูตร1สูตร1จะเป็นแนวตั้งสูตร2จะเป็นแนวนอนนะคะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรสูตร1เบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรล่ะเอาไม่อยู่แต่จุดเด่นของสูตร1คือตัวเลขมันน้อยเท่านั้นเองนะคะส่วนสูตร2ล่ะสูตร2ใน1ล็อกอะค่ะจะมี 10-15 ตัวเท่านั้นนะคะใครมีดาวดับก็ไปตัดดาวดับทิ้งเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเบิ้ลหามให้ไปดูที่สูตร2ทันทีค่ะสมมุติว่าเราอาจารย์ให้เด่น8ใช่ไหมคุณก็ไปดูที่ล็อก8มันก็จะออก8 9 9นะคะหวยออก9 8 9นี่อย่างนี้นะคะประมาณนั้น นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเบิ้ลหามดูไม่ได้นะคะสูตร1ต้องไปดูที่สูตร2แทนเนาะต่อไปค่ะ ทักษาพารวยนะคะพาคุณรวยไม่เคยพาจน <laughs> นะคะรอบนี้ออก7887ค่ะนะคะออมสินออก10แล้วก็ ข้างล่างเอาข้างบนนะคะข้างบนออก25นะคะข้างล่างออก01 10ถูกต้องละข้างล่างออก10ข้างล่างออก25ค่ะรัฐบาลออก87เนาะนะคะ เห็นไหม นะคะขออนุญาตวางละ เรามาดูเลขดับล่างกันนะคะงวดนี้ออก87นะคะเรามาสแกนดูกันเนาะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะจ๊ะ อย่างนี้เลยเนาะขออนุญาตวางละ เนาะประมาณนี้ หวังว่ารอบนี้จะไม่เบิ้ลอีกหามอีกแล้วนะจ๊ะคุณรัฐบาล <laughs> นะคะเบิ้ลหามเยอะเกินไปไหมเยอะเกินไปมุ้ย นะคะเรามาดู เลขดับบนค่ะนะคะเลขดับบนนะคะงวดของวันที่1พฤศจิกายนเนาะงวดนี้ออก89 98นะคะ เนาะเราก็จะเป็น ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 ดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะอ่ะเรามาดูเลขดับงวดนี้นะคะงวดของวันที่1พฤศจิกายน16พฤศจิกายนเนาะอาจารย์ให้ดับก็คือ01 58 12 47 14 45 49 31 48 98 96แล้วก็81ค่ะนะคะอ่ะแคปหน้าจอกันเนาะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะขออนุญาตถอยหลังกลับตุ๊ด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 นะคะ ก็เป็นเพียงแค่เพียงแนวทางนะคะในการเลือกซื้อเลขดับคือเลขที่ไม่มาเลขไม่น่าลงทุนนะคะแล้วของเราก็ไม่น่าลงทุนจริงๆเนาะไม่ลงทุนต้องหลายงวดละ <laughs> นะคะจะประมาณนั้นเลยเนาะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่อยากจะได้ เข้ากลุ่ม VP กับอาจารย์ต่ายนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ท่านไหนอยากเข้า VP เดี๋ยวอาจารย์ปิดเสียงก่อนแป๊บนึงนะคะ โอเค จบ เผื่อใครโทรเข้ามาอีก นะคะก็แค่ บูชาหิน1เส้นนะคะจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 70% นะคะได้สูตร1ฟรี1สูตรใช้ได้ตลอดชีพและทุกหวยเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็น3เส้นนะคะจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย20งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้ทั้งสูตร1และสูตร2เอาไว้เชยชมชมเชยนั่นเองนะคะอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์ไอค่ะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีนะคะหรือ หินไหมเศรษฐีนะคะเอาไปใส่ทองก็ได้นี่ของอาจารย์ <laughs> ใส่เลย <laughs> นะคะเป็นไหมเศรษฐีเนาะนะคะ ก็ได้นะคะมันจะมีเรื่องของตัวเลขขึ้นเอาไปสวดมนต์ภาวนาตัวเลขก็จะขึ้นนะจ๊ะหรือจะเป็นหยกน้ำผึ้งก็ดีหรือหินถูกหวยก็ดีนะคะตรงกลางจะมีไพไลท์ให้1เม็ดนะคะซึ่งหมายถึงเป็นหินเกี่ยวกับเรื่องของแร่ดูดซับดูดโชคลาภนั่นเองหรือจะเป็นหินถูกหวยเอ้ไม่ใช่หินหยกน้ำผึ้งนะคะหมายถึงการเงินหมุนเวียนและโชคลาภนะจ๊ะหรือจะเป็นอื่นๆอีกมากมายพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้นะคะ ติดต่อที่หมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะพิมพ์เข้ามาแล้วก็ถ้าจะเข้า VP พิมพ์คำว่าขอดูรูปเนาะแต่ถ้าอยากจะ ทำบุญนะคะก็ขอเชิญได้เนาะพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญหรือ ลืมบอกค่ะ อาจารย์ไปที่วัดเขากวดวันที่12นะคะ12ตุลาคมเนาะก็ไปทำบุญทอดพระป่าเอ้ย ใช่ป่ะ ใช่ เอ้ยวันที่1สิ <laughs> ขอโทษค่ะวันที่1 12ของวัดระฆังจำผิดวันเนาะไอ้จำผิดที่นะคะก็ไป ร่วมบุญนะคะที่ไปหลอก หลวงปู่ทวดนะคะแล้วก็ พุทธโสธรแล้วได้ออกทีวีไทยรัฐทีวีด้วยนะคะไม่รู้ใครได้เจอจันไหม <laughs> เขินจริงนะคะประมาณนั้นแล้วก็ที่สำคัญค่ะรู้สึกภาคภูมิใจเนาะมีคนเข้าวัดมากขึ้น <laughs> เข้าวัดมากขึ้นทำอะไรกันหรออาจารย์นี่ค่ะอาจารย์ได้มอบเล่มนี้ให้ วัดเขากวดไว้นะคะแล้วก็มีคนเอาไปถ่ายค่ะเพราะมันเข้าทุกงวดเลยนะคะเอาไปถ่ายเข้ามาติ๊กติ๊กติ๊กใครอยากได้ฟรีเชิญที่วัดเขากวดเลยนะคะบอกได้เลยว่าเข้าทุกงวดที่ผ่านมา <laughs> นะคะก็หลายงวดแล้วนะติดต่อกันเนี่ยเขาบอกว่าแม่นมากมีทั้ง3ตัว2ตัวด้วยนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าอยู่ไกลอาจารย์ก็ซื้อเลยค่ะนะคะเล่ม 2,999 เนาะ หลวงพ่อก็บอกว่าโอ้ยคนเข้ามานะโยมจอดรถปึ้งเข้ามาถ่ายรูปปึ๊บ <laughs> พระอาจารย์ท่านวางไว้อยู่ที่ หน้าหลวงปู่ทวดนะคะอย่างนั้นเนาะนะคะก็รวยๆกันก็ดีใจค่ะทำให้ทุกคนได้รวยๆกันเนาะนะคะแต่ถ้าบางคนบอกโอ้ไม่สะดวกหรออาจารย์มันไกลนะคะก็เข้ามาเป็น VP หรือได้เข้ามาซื้อปฏิทินไปก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็โดยเฉพาะปีนี้อาจารย์เน้นเลขให้ด้วยเน้นเป็นพิเศษแล้วก็รวมไปจนถึงว่า ทำน้อยด้วย <laughs> นึกอยู่ทำอะไรนะ <laughs> ทำน้อยด้วยนะคะหมดแล้วก็หมดเลยเนาะเพราะว่าไม่ได้ทำเยอะหมดแล้วหมดเลยละกันนะคะประมาณนั้นอยากได้ มา <laughs> นะประมาณนั้นเลยเนาะค่ะโอเคอาจารย์อาจจะพูดเยอะแล้วนะคะก็คงจะต้องบ๊ายบายนะคะไปก่อนค่ะและอย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะลูกศรโค้งๆเนาะและกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะนะคะและที่สำคัญค่ะให้กดโลโก้นะคะโลโก้อยู่ที่ใต้คลิปบางคนบอกว่าหาคลิปนั้นไม่เจอหาคลิปนี้ไม่เจอลองดูนะคะมันก็อาจจะเป็นอีกหนทางหนึ่งเนาะกดไอ้โลโก้สีแดงๆอะค่ะของอาจารย์อยู่มุมซ้ายมือด้านล่างเนาะกดเสร็จปุ๊บมันก็จะ list รายการมาเลยว่ามีรายการอะไรมั่งเนาะประมาณนั้นเพราะบางท่านยังสอบถามอยู่เลยและที่สำคัญค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe นั่นเองนะคะและที่สำคัญกดไลค์เข้าไปด้วยเพราะว่ามันจะกระแทกไปบอกกับทาง YouTube ว่าฉันต้องการดูรายการนี้นะคะเยี่ยงนั้นเลยนะท่านไหนรวยก็ยินดีด้วยนะคะวันนี้อาจจะไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ